สาวแซบจะมาเผยเคล็ดลับว่าทำไมเธอถึงสวยขนาดนี้ช่วงหน้ามาขยายกันต่อค่ะ
เรื่องนี้ต้องขยาย
อยากดูแลเขาให้ยิ้มได้แบบนี้ทุกวัน กี้เลือก MamyPoko ที่มี organic cotton นุ่ม อ่อนโยน ซึมซับเร็ว แห้ง สบายผิว อารมณ์ดีเลย
MamyPoko Super Premium Organic
ท้าพิสูจน์ราคา ลดจริงถูกจริง กับมหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าแบรนด์ดังครั้งใหญ่ Thailand Electronic Fair ยี่สิบสองถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ ปักหมุดลดสุดๆ ที่ Challenger สาม Impact เมืองทองธานี
ทิวลี่ทวิน ฟิน กับเวเฟอร์กรอบเคลือบช็อกโกแลตเข้มข้น Happy Twin อร่อยฟินคูณสองทิวลี่ทวิน
อยาก boost วิตามินให้ผิวกาย ไม่เห็นต้องลำบาก ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามินเซรั่มผสานวิตามินเข้มข้นจากเซรั่มผิวหน้าไว้ในขวดเดียว ช่วยลดเลือนจุดด่างดำสามเท่า boost ผิวดูกระจ่างใส
ขวดไหนก็ไม่ผ่านเช็ค แต่เนี่ยเรโซนา Shower Clean Spray จะผ่านไหม ว้าว แห้งไว ช่วยลดเหงื่อ เช็ค ช่วยระงับกลิ่น เช็ค มั่นใจคูณห้าผ่านทุกเช็ค เพราะ Motion Sense กระจายความหอมยาวนานเรโซนาไม่ทำให้คุณผิดหวัง
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เปิดประสบการณ์ใหม่ของรสชาติ เอ็ม เค หม้อไฟไต้หวัน กลมกล่อมกับซุปไก่ไต้หวัน อร่อยเผ็ดชากับซุปหม่าล่า สดได้อร่อยจนหยุดไม่ได้ เริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สอง ตุลาคมนี้ที่ เอ็ม เค หรือส่งตรงถึงบ้านคุณ
ใครกันที่จะสามารถเอาชนะกลิ่นเหม็นได้ ด้วยเทคโนโลยี Clean Fresh จากดาวนี่ที่เข้าจัดการกลิ่นเหม็นอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้ดาวนี่เพื่อให้เสื้อคุณหอมสดชื่นตลอดวัน
ฟิน กับเวเฟอร์ไส้แยมกลิ่นสตรอเบอรี่ ใหม่ทิวลี่ทวินไส้แยมกลิ่นสตรอเบอรี่
อยากได้ขนมไทยเย็นๆว้าวๆ
วอยซินิไลท์ใหม่ไง จัดเต็มสาคูแคนตาลูปเป็นไอติมแท่งอร่อยว้าว เต็มรสแคนตาลูป น้ำกะทิแท้ๆ เต็มคำสาคูเหนียวนุ่ม ใหม่ ลองเลย อร่อยทั้งสามรสใหม่วอยเชนดีไลท์
การฝึกไปห้องน้ำเองช่วยป้องกันการติดเตียง
แต่ก่อนเปลี่ยนผ้าอ้อมบนเตียง พอดีขึ้นฝึกไปห้องน้ำเอง ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับมาก ยืดหยุ่นสองเท่า ใส่เองง่าย ป้องกันการรั่วซึม ไลฟ์ลี่กางเกงซึมซับมาก
<laughs> มาถ่ายรูปกัน <laughs> ว้ายผมขาดหลุดร่วง ต้องนี่ Sunsilk Natural Anti Hair Fall พร้อมสารสกัดมะกรูด และอัญชัน ช่วยลดผมขาดหลุดร่วงสองเท่า ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ หมดกังวลเรื่องผมขาดหลุดร่วง
ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ เตรียมตัวเขย่าสังเวียนระเบิดความมัน กับการชิงเข็มขัดแชมป์มวยโลก ดับเบิลยู บี เอ เอเชียในรายการ The Fighter World Boxing พบการชกป้องกันเข็มขัดแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ เอเชียเซารุ่นเฟเธอร์เวทของอานนท์อยู่ปราง วัดกำปั้นกับพระจันทร์ฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม การันตีความมันโดยโปรโมเตอร์มวยโลก ทวีสินเหล่าสุวรรณวัฒน์แห่ง ที แอล Boxing Promotion ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไป
นี่คือเครื่องหนีบผม Dyson Corrale ที่มาพร้อมแผ่นความร้อนแมงกานีส copper alloy แบบโค้งงอได้ รวบและจับเส้นผม เพื่อการจัดแต่งทรงที่ดียิ่งขึ้น โดยไม่ต้องใช้ความร้อนสูง Dyson Corrale
ใครก็อยากกินโรลเลอร์โคสเตอร์
รสชีสพริกพริก อร่อย
Jack and Jill.
โลกสมัยนี้ คิมต้องใส่ใจตัวเองเพิ่มขึ้น ปีหน้านมถั่วเหลืองบวกงาดำ มีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระ สอง เท่าจากสูตรเดิม เพิ่มประโยชน์ทุกวัน ดีทุกวัน
ไม่ง่ายเลยที่ผ้าขาวจะกลับมาดูขาว ผ้าขาวดูเหลืองขึ้น เพราะคุณทำให้ผ้าขาวขึ้นไม่ถูกวิธี ลอง Vanish Crystal White ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish สูตรที่ช่วยให้ผ้าขาว ดูขาวขึ้นถึง ห้า ระดับ รองเท้าถุงเท้าขาวที่สกปรกเต็มไปด้วยแบคทีเรีย ใช้ Vanish ที่มี Active Oxygen ช่วยขจัดคราบและช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดูขาวขึ้นและช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย ใช้ Vanish Crystal White คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
นี่คือ สัญลักษณ์แห่งความหวัง คือการเปลี่ยนแปลง เทสโก้โลตัสตัดและตรึงราคาครั้งใหญ่ ยาวนานถึง สาม เดือน เพื่อปากท้อง เพื่อความสุข เพื่อคนไทยทุกคน ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่เทสโก้โลตัสกว่า สองพัน สาขาทั่วประเทศ
อร่อยซ่า ไม่เหมือนใคร ใหม่เป๊ปซี่แม็กเทสกลิ่นครีมโซดา ซ่า หอมกลิ่นครีมโซดา อร่อยซ่าเต็มที่ไม่มีน้ำตาล ใหม่เป๊ปซี่แม็กเทสกลิ่นครีมโซดา
ว้าว สกอตคิดดื่มตอนเช้า เย้ เย้ สกอตคิดดื่มก่อนนอน
ได้ประโยชน์ทั้งเช้าและก่อนนอนกับสกอตคิด
อร่อยด้วย
สกอตคิดทั้งเช้าและก่อนนอน
G O O N กูน
วันนี้พี่ลีโอคุงค้นพบนวัตกรรมผ้าอ้อมกูลแบบกางเกงใหม่ มี High Speed Lock ช่วยซึมซับและกระจายของเหลวได้รวดเร็วและทั่วทั้งแผ่น ใส่ง่ายนุ่มสบาย ผ้าอ้อมกูล ผ้าอ้อมคุณภาพญี่ปุ่น
อืม
ชีวิตไม่เคยขาดความ fun อร่อยสนุกเต็มคำกับคุกกี้แซนด์วิชสอดไส้ครีม จะ feel ไหนก็ได้ fun ฟันโอ
อยาก boost วิตามินให้ผิวกาย ไม่เห็นต้องลำบาก ใหม่วาสลีนซูเปอร์วิตามินเซรั่มผสานวิตามินเข้มข้นจากเซรั่มผิวหน้าไว้ในขวดเดียว ช่วยลดเลือนจุดด่างดำสามเท่า boost ผิวดูกระจ่างใส
สนับสนุนโดยแบรนด์จูเนียร์รสน้ำผึ้งเพิ่มลูทีนและ ดี เอช เอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากสูตรเดิม อร่อยลองเลย
ช่วงนี้คุณผู้ชมนะคะ มาดูแลสุขภาพกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ คนทำงานเยอะทำงานเก่งนะคะ ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงพอทำงานไปเรื่อยๆ อาจจะน็อกได้นะคุณผู้ชมค่ะ และสาวสวยคนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเธอสวยแล้วก็รวยความสามารถจริงๆค่ะ อยู่กับเราตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอต้อนรับพี่เอิร์กพงษ์พรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่เอิร์กเอาจริงเปิดไปช่องไหนช่องไหนก็เจอพี่เอิร์กแทบทุกช่องเออ
ว่าอืม ค่ะ
แต่แจ๊กกะลีนพูดถูกนะ
ทั้งโซเชียลทั้งอะไรต่อ
ค่ะ